สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ วันนี้สายหน่อยโอเครอกันอยู่ใช่ไหมครับ พี่น้องที่รักครับในปีนี้2024เนี่ยเราเป็นปีแห่งการเป็นพยานซึ่ง เราอยู่ในหัวข้อที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งในชีวิตคริสเตียนเพื่อจะเกิดผลเราต้องเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งวันนี้เราจะศึกษาในโรมบทที่15ข้อ18ถึง19เพราะว่าเราอยู่ในหัวข้อที่กำลังศึกษา ว่าจริงๆแล้วคริสตจักรยุคแรกนะ เขามีประสบการณ์แค่อย่างเดียวจริงๆ ประสบการณ์อย่างเดียวที่ทำให้เขาถูกเรียกว่าเป็น ผู้พลิกโลก หรือว่าเป็นคริสเตียนซึ่งหมายถึงเป็นคนที่เหมือนพระเยซูคริสต์และจริงๆผมเชื่อด้วยว่าคำว่าคริสเตียนนะ ถูกเรียกครั้งแรกโดยคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าซึ่งหมายถึงว่าเขามองเห็นคริสเตียนแล้วเขาบอกว่าคนเนี้ยเหมือนพระเยซูซึ่งน่าจะหมายถึงเรื่องของฤทธิ์อำนาจหรือชีวิต โอเคฉะนั้นเราจะมาตอบคำถามว่าประสบการณ์ไหนนะที่ทำให้คริสเตียนยุคแรกถูกเรียกว่าเป็นผู้พลิกโลกหรือ คริสเตียนเอาละก่อนที่เราจะดำดิ่งไปที่พระคำให้เราใช้เวลานี้อธิษฐาน คุณพ่อครับ เราขอใช้เวลานี้ตั้งพ่อไว้ตรงหน้าขอพ่อพูดพระคำกับเรา เราตัดสินใจไว้ที่จะไม่เรียนพระคัมภีร์เป็นความจำไม่ใช่เป็นนักวิชาเกิน แต่เป็นคนที่จะฟังพระคำและทำตามพระคำของพระองค์ขอพ่อทำพันธกิจกับเราด้วยพระคำเราขอเป่าประกาศและตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตตามพระคำครับขอบคุณคุณพ่อครับในนามพระเยซู อาเมนเอาล่ะให้เรามาดูที่พระคำของพระเจ้ากัน เลย ก่อนที่เราจะไปที่พระคัมภีร์ให้ผมสรุปให้เราฟังก่อนก็คือคริสเตียนเนี่ยเราเป็นคนที่ได้รับการเจิมเรียบร้อยการเจิมเนี่ยเป็นการยืนยันการเข้าสู่ตำแหน่งของการเป็นลูกฉะนั้นสิ่งที่คริสเตียนต้องการจริงๆไม่ใช่การเจิม ไม่ใช่การเจิมไม่สำคัญนะสำคัญมากแต่เราได้รับแล้วโอเคได้รับตั้งแต่ตอนเชื่อและได้รับอย่างไม่จำกัดทิตัสบทที่3ข้อ6และการเจิมเนี่ย1ยอห์นบทที่2ข้อ27บอกว่าการเจิมดำรงอยู่ซึ่งถ้าเราไปศึกษาพระคัมภีร์ตอนนี้จริงๆเนี่ยเราจะรู้ว่าการเจิมเนี่ยคือพระวิญญาณเอง เพราะว่าพระเยซูบอกว่าพระวิญญาณเนี่ยคือผู้ที่นำเราไปสู่ความจริงทั้งมวล โอเคใน1ยอห์นบทที่2ข้อ20ข้อ27นะบอกว่าการเจิมทำให้เรารู้ทุกสิ่งฉะนั้นถ้าเราคิดดูดีๆการเจิมที่ว่าเนี่ยคือพระวิญญาณ พี่น้องที่รักในพันธสัญญาเดิมเวลาที่เขาเจิมกันด้วยน้ำมันนั่นเป็นสัญลักษณ์น้ำมันเป็นสัญลักษณ์ของพระวิญญาณเราที่เป็นคริสเตียนในพันธสัญญาใหม่เราไม่ได้รับการเจิมด้วยสัญลักษณ์แต่ได้รับการเจิมด้วยของแท้ของแท้ ก็คือพระวิญญาณเองแล้วเราได้รับอย่างไม่จำกัดโอเคทิตัสบทที่3ข้อ6บอกฉะนั้นสิ่งที่คริสเตียนต้องการไม่ใช่การเจิม แต่คือการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จำความจริงข้อนี้ไว้ จริงๆแล้วในพันธสัญญาใหม่ การเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ใช่หน้าที่ของ พระเจ้า แต่เป็นหน้าที่ของเรา เพราะว่าพระคัมภีร์สั่งเอเฟซัสบทที่5ข้อ18ว่าจง เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ พี่น้องได้ยินไหมครับ เป็นคำสั่งที่มาถึงเรา ฉะนั้นพระเจ้าไม่ใช่เป็นคนทำศิษยาภิบาลอาจารย์ <laughs> ผู้นำนมัสการหัวหน้ากลุ่มเซลล์ไม่ได้เป็นคนทำเราเป็นคนทำเอง แล้วเมื่อสั่งอย่างเงี้ยโดยเฉพาะคำสั่งในพันธสัญญาใหม่เนี่ย มันแปลว่าเราต้องทำได้ครับถ้าเราไม่ทำถ้าเราทำไม่ได้แล้วพระเจ้าสั่งเรามันจะเป็นคำสั่งที่ไม่สมเหตุสมผล แล้วก็ ถ้าพระเจ้าสั่งเนี้ยก็แสดงว่านั่นเป็นน้ำพระทัย แล้วก็มีพระคุณจัดเตรียมไว้ให้เราทำสิ่งเหล่านั้นได้ แล้วก็ ถ้าใครไม่ทำซึ่งก็คือทำบาป <laughs> เอเฟซัสบทที่5ข้อ18 ตามไวยากรณ์ภาษากรีกนะบอกอย่างชัดเจนเลยว่าจงเต็มล้นด้วยพระวิญญาณอย่างสม่ำเสมออย่างต่อเนื่อง พี่น้องคงอยากรู้แล้วว่าท่านนั้นทำไงวิธีง่ายที่สุดเลยครับ ตามพระคัมภีร์คือการพูดภาษาแปลกครับ เพราะพระวิญญาณเนี่ยจริงๆแล้วถูกปล่อยด้วยปาก พระเยซูบอกว่าถ้อยคำของพระองค์เป็นวิญญาณและเป็นชีวิตยอห์นบทที่6ข้อ63พูดง่ายๆคือเมื่อพระองค์พูดเนี่ยพระองค์ปลดปล่อยพระวิญญาณออกมา ในปฐมกาลบทที่2ข้อ7พระคัมภีร์บอกว่าในปฐมกาลพระเจ้าทรงนมิตโอเคทรงปั้นมนุษย์ด้วยผงเคดินระบายลมปราณเข้าทางจมูก มนุษย์จึงเป็นผู้มีชีวิตพี่น้องเห็นยังลมปราณหรือพระวิญญาณของพระเจ้านั้นถูกปล่อยไปทางปากนี่เป็นสาเหตุที่คริสเตียนเองเนี่ยมีพระวิญญาณอยู่ในวิญญาณถามว่าเราปลดปล่อยพระวิญญาณทางไหนทางปากครับ โอเคซึ่งถ้าพี่น้องดูในบริบทของเอเฟซัสบทที่5ข้อ18นะพี่น้องจะเห็นข้อ19ถึง20ว่าข้อ19เนี่ยพูดถึงการนมัสการบอกจงร้องเพลงนมัสการเพลงสรรเสริญสดุดีจากใจท่านถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าและพอเอเฟซัสบทที่5ข้อ20บอกจงขอบพระคุณในทุกกรณีพี่น้องเห็นยังทั้งหมดเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่พูดหรือร้องออกมา แต่ให้ผมบอกเราเวลาที่เราร้องเพลงหรือว่าขอบพระคุณนั้นใจเราต้องจดจ่อที่สิ่งนั้นเพราะว่า เราใช้ความคิดจิตใจแต่เวลาที่เราพูดภาษาแปลกเราสามารถขับรถอาบน้ำหรือทำอะไรอยู่ในขณะที่เราปลดปล่อยพระวิญญาณฉะนั้นภาษาแปลกจึงเป็นเคล็ดลับ ไม่มีใครสามารถอ้างได้ว่ายุ่งจนไม่พูดภาษาแปลก ถ้าเขาไม่พูดแปลว่าเขาไม่มีความเข้าใจและไม่เห็นความสำคัญ พี่น้องที่รักครับการพูดภาษาแปลก จะทำให้คนคนนั้นเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อเราพูดว่าเต็มล้นด้วยพระวิญญาณแปลว่าอะไรแปลว่าจริงๆแล้วคริสเตียนทุกคนมีพระวิญญาณเต็มอยู่ในวิญญาณของเขา แต่เวลาที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณหมายถึงพระวิญญาณออกมาเต็มล้นที่ร่างกายและจิตใจครับ อยากเห็นคนเต็มล้นด้วยพระวิญญาณหรือเปล่าพระเยซูเองครับเดินไปที่ไหนใครมาแตะฉลองพระองค์ฤทธิ์ก็ซ่านออกคนก็หายโรคเปโตรครับเดินไปที่ไหนในเที่ยวในระยะที่เงาตกคนเหล่านั้นหายโรค ดูอย่างเปาโลครับคนเอาผ้าไปผ้ากันเปื้อนของท่านไปวางมือไปวางบนคน ผีก็ออกโรคภัยไข้เจ็บก็หายนั่นแหละคือลักษณะของคนที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณพี่น้องฟัง แต่น้ำพระทัยพระเจ้าไม่ใช่เฉพาะพระเยซูหรือเปโตรเปาโลครับพระเจ้าต้องการให้ลูกของพระองค์เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ นั่นเป็นสาเหตุที่พระเจ้าสั่งเราไง พี่น้องเข้าใจไหมว่าในพันธสัญญาเดิมเนี่ยผู้เชื่อเหล่านั้นเขาไม่ได้มีพระวิญญาณครับ เขามีพระวิญญาณไม่ได้เพราะว่าเขาสกปรก แต่พระเยซูพี่ชายของเราได้มาตายถูกฝังและเป็นขึ้นจัดการกับบาปทำให้วิญญาณของเราเนี่ยสะอาดครับสามารถบรรจุพระวิญญาณของพระเจ้าได้ และนี่เป็นสาเหตุที่พระเจ้าเลือกที่จะใส่พระวิญญาณไว้ในวิญญาณเราและให้เราเองเป็นคนทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ โดยการพูดภาษาแปลกการพูดภาษาแปลกนั้นเปรียบเทียบกับหัวใจหัวใจเนี่ยสูบฉีดเลือดออกไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย เวลาที่เราพูดภาษาแปลกเราสูบฉีดพระวิญญาณซึ่งอยู่ในวิญญาณของเราเนี่ยออกมาที่ร่างกายและก็จิตใจและถ้าออกมามากๆก็จะไหลล้นครับนั่นแหะคือตามว่าเต็มล้นก็คือเต็มแล้วล้นออกรับแตะต้องไปที่ไหนก็คือฤทธานุภาพหรือพระวิญญาณเองนั่นแหละเป็นคนแตะต้องไปในที่เหล่านั้นเอาละตอนนี้เรามาดูกันถึง เนื้อหาที่เราต้องเรียนรู้วันนี้ก็คือพี่น้องดูข้างบนนะครับบอกว่าคริสเตียนยุคแรกเนี่ยคว่ำโลกด้วยประสบการณ์เดียว โอเคอย่าไปบอกให้ผมบอกคุณอย่าไปฟังสิ่งที่คนชอบสอนว่าต้องมีประสบการณ์ที่2 3 4ให้ผมบอกว่าไม่จริง โอเคคริสเตียนเขามีแค่ประสบการณ์เดียวประสบการณ์อันนี้ทำให้เขาพลิกโลกประสบการณ์อันนี้นะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรากำลังอ่านกันเกี่ยวกับชีวิตของเปาโลดูดิ ใน โรมบทที่15ข้อ18ถึง19ให้เรามาอ่านกันบอกว่าเพราะว่าข้าพเจ้าไม่มีสิทธิ์อ้างสิ่งใด นอกจากสิ่งซึ่งพระคริสต์ได้ทรงทำเห็นยัง เปาโลบอกว่าสิ่งที่ผ่านพันธกิจของท่านพระคริสต์เป็นคนกระทำแต่ดูดีๆบอกว่าโดยทรงใช้ข้าพเจ้าเห็นยังทางคำสอนและการกระทำเพื่อให้คนต่างชาติเชื่อฟังพี่น้องเห็นยังว่าถึงแม้ว่าพระเยซูคริสต์จะเป็นคนทำแต่พระเยซูคริสต์ทำผ่านทางเปาโล แล้วไม่ใช่ทำผ่านเปาโลแค่คำสอนแต่การกระทำพี่น้องเห็นยัง การที่เราจะประกาศข่าวประเสริฐรวมทั้งสอนพระคำของพระเจ้านั้นไม่ใช่เฉพาะคำพูดแต่มีการกระทำเมื่อพระเยซูมาเป่าประกาศถ้อยคำพระองค์ก็มีการกระทำเพื่อยืนยันเมื่อพระองค์เป่าประกาศว่าคนตาบอดจะมองเห็นได้อีกพระองค์ก็เปิดตาคนตาบอดเมื่อพระองค์เป่าประกาศถึงการที่เชลยจะเป็นไทพระองค์ก็ปลดปล่อยคนจากวิญญาณชั่ว พี่น้องที่รักนี่เป็นรูปแบบปกติธรรมดาพระเยซูเป็นแบบอย่างกับเรา เราไม่สามารถประกาศพระกิตติคุณด้วยการพูดอย่างเดียวเราต้องมีการกระทำที่ยืนยันสิ่งที่เราพูดว่าพระเจ้าของเราเต็มไปด้วยฤทธิ์เดชเต็มไปด้วยความรักพงให้อภัยบาปพงจัดการรักษาโรคภัยพงจัดการกับวิญญาณชั่ว พี่น้องดูเด็พระคัมภีร์บอกว่าเพื่อจะให้คนต่างชาติเชื่อฟังพี่น้องเห็นยัง ตั้งใจและคิดดูดีๆคุณจะรู้ว่าการที่คนต่างชาติจะเชื่อฟัง พระเจ้าเชื่อฟังในข่าวประเสริฐได้ เห็นป่ะต้องใช้ทั้งคำสอนและการกระทำ และนี่เป็นสาเหตุที่เราต้องเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ เราอาจจะพูดถ้อยคำได้แต่การที่จะมีหมายสำคัญและการอัศจรรย์เราต้องเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเพื่อพระวิญญาณจะเคลื่อนผ่านเรา ฉะนั้นพี่น้องที่รักจงจำและระลึกถึงสิ่งนี้ เห็นยังเปาโลบอกว่าทั้งหมดที่เขาทำนั้นเป็นเพราะว่าพระเยซูได้ใช้เขาทำแล้วก็เป็นการกระทำเพื่อคนต่างชาติซึ่งหมายถึงคนที่ไม่ใช่ยิวนั้นเชื่อฟังก็คือมาเชื่อในข่าวประเสริฐ โอเคซึ่งจะต้องมีทั้งคำสอนและการกระทำต่อไปบอกว่าข้อ19ถามว่าเปาโลพูดถึงอะไรข้อ19คือด้วยฤทธิ์อำนาจเห็นยังแห่งหมายสำคัญและการอัศจรรย์ คือเมื่อเปาโลพูดถึงคำสอนและการกระทำเนี่ยท่านหมายถึงฤทธิ์อำนาจแห่งหมายสำคัญและการอัศจรรย์พูดง่ายๆคือทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์ด้วย ไม่ใช่แค่พูดนั่นไม่ใช่รูปแบบของพระคัมภีร์ รูปแบบของพระคัมภีร์คือประกาศข่าวประเสริฐพร้อมกับทำหมายสำคัญเป็นทั้งคำสอนและการกระทำดูต่อไปบอกว่าเห็นป่ะคือด้วยฤทธิ์อำนาจแห่งหมายสำคัญและการอัศจรรย์ในฤทธิ์อำนาจแห่งพระวิญญาณของพระเจ้าพี่น้องเห็นยัง จนข้าพเจ้าได้ประกาศข่าวประเสริฐของพระคริสต์อย่างถ้วนถี่ตั้งแต่กรุงเยรูซาเล็มไปจนเมืองอิลิริคุมพี่น้องเห็นยังเปาโลบอกว่าเขาใช้ ประกาศข่าวประเสริฐของเขาเนี่ยทั้งคำพูดทั้งการกระทำเนี่ยโดยการทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์เนี่ยเขาประกาศพระคริสต์ข่าวประเสริฐเนี่ยอย่างถ้วนถี่ว้าว แสดงว่าไม่ใช่แบบ เมืองหนึ่งไกลๆแล้วไปอีกเมืองหนึ่ง100 กิโลไม่เขาประกาศอย่างถ้วนถี่เลย ทุกที่ที่เขาไปได้ตั้งแต่กรุงเยรูซาเล็มอ้อมไปถึงเมืองอิลิริคุมพี่น้องที่รักเปาโลมีประสบการณ์แบบนี้สามารถประกาศข่าวประเสริฐอย่างถ้วนถี่ แล้วสามารถประกาศพร้อมกับทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์เพราะเปาโลมีประสบการณ์อันเดียว ซึ่งจริงๆมันก็คือการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ พี่น้องที่รักพี่น้องไปดูดีๆนะตั้งแต่จุดแรกตอนที่เปาโลถูกทำให้ตาบอดจำได้ป่ะที่กำลังจะไปข่มเหงอ่ะและระหว่างที่เข้าไปที่ดามัสกัสรอคอยพระเจ้าส่งอานาเนียไป อานาเนียพูดชัดมากเลยว่า พี่เปาโล พระเยซูส่งข้าพเจ้ามาเพื่อให้ท่านมองเห็นก็คือตอนนั้น มีประสบการณ์ที่ดามัสกัสใช่ไหมถนนดามัสกัสตาบอดแล้วบอกว่าเพื่อให้ท่านได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เต็มบริบูรณ์ พี่น้องเห็นยัง แปลว่านับตั้งแต่จุดแรกของเปาโลคือไม่ใช่แค่หายตาบอดแต่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณฉะนั้นเปาโลรู้เรื่องนี้ว่าการเรื่องนี้สำคัญและนี่เป็นสาเหตุที่ <laughs> ทันทีที่ท่านเจอหน้าคนที่เชื่อที่เอเฟซัสท่านไม่ถามอะไรเลยครับท่านถามว่าเมื่อคุณเชื่อคุณได้รับพระวิญญาณหรือยัง พี่น้องเห็นยังการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นเรื่องใหญ่จริงๆแล้วเป็นประสบการณ์เพียงอย่างเดียว ที่จำเป็น เปาโลเนี่ยมีประสบการณ์ของการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเต็มล้นอย่างต่อเนื่องจนท่านเองเป็นคนที่พระเจ้าใช้ในการเขียนเอเฟซัสรวมทั้งเอเฟซัสบทที่5ข้อ18จำไว้ว่าเปาโลเนี่ยประกาศข่าวประเสริฐตั้งแต่กรุงเยรูซาเล็ม ไปจนถึงอิลิริคุมทุกที่อย่างถ้วนถี่ เพราะประสบการณ์เดียวคือท่านเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ และเพราะท่านเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าถึงสามารถใช้ท่านทั้งคำสอนและการกระทำคือด้วยฤทธิ์อำนาจของหมายสำคัญและการอัศจรรย์ ในฤทธิ์อำนาจแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ฟังพี่น้องที่รักถ้าคุณเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์คุณสามารถทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์ฤทธิ์เดชอยู่กับคุณ เพราะว่ากิจการบทที่1ข้อ8ซึ่งเป็นถ้อยคำของพระเยซูพูดชัดเจนอะแต่ท่านทั้งหลายจะได้รับพระราชทานฤทธิ์เดช เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จมาเหนือท่านประโยคนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือแปลว่าเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องเห็นยังและท่านทั้งหลายจะเป็นสักขีพยานฝ่ายเราในกรุงเยรูซาเล็มและทั่วแคว้นยูเดียและทั่วแคว้นสมาเรียและจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกพี่น้องเห็นยังความหมายก็คือว่าเมื่อคุณเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์คุณก็เต็มล้นด้วยฤทธิ์อำนาจรู้สึกหรือไม่รู้สึกไม่สำคัญ พระเจ้าไม่ได้บอกว่าคุณจะรู้สึก แล้วคริสเตียนเนื้อหนังดำเนินชีวิตด้วยความรู้สึก เยเรมีย์บทที่17ข้อ9บอกว่าจิตใจเป็นตัวล่อลวงกว่าสิ่งใดทั้งหมดคุณไม่สามารถเชื่อจิตใจได้คุณต้องเชื่อในพระคำ และพระคำบอกว่าเมื่อคุณเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์คุณเต็มล้นด้วยฤทธิ์อำนาจที่จะเป็นสักขีพยานเพื่อพระเยซูคริสต์ ฉะนั้น พี่น้องเห็นยังจงทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ อย่าไปเชื่อคำสอนกระด้างกระเดื่องที่สอนกันไปทั่วว่า ต้องมีประสบการณ์ที่2ที่3ไม่จริงประสบการณ์เดียว คือการที่คุณเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่ฟังนะ ไอ้ประสบการณ์อันนี้มันไม่ใช่ประสบการณ์ที่คุณบังเกิดใหม่นะเมื่อคุณบังเกิดใหม่พระวิญญาณเนี่ยเข้ามาอยู่ในคุณนั่นเป็นของเรื่องของการเจิม ยืนยันว่าคุณเป็นลูกของพระเจ้าแต่ การเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์คือการที่พระวิญญาณไม่เพียงแต่อยู่ในวิญญาณแต่เต็มล้นในร่างกายและจิตใจของคุณ เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นก็คือเต็มล้นด้วยพระวิญญาณก็คือเต็มล้นด้วยพระเจ้าเต็มล้นด้วยฤทธิ์อำนาจเต็มล้นด้วยความสามารถเหนือธรรมชาติ ซึ่งในพันธสัญญาใหม่เราเป็นคนทำอย่าขอให้พระเจ้าทำ เพราะว่าพระเจ้าเป็นคนสั่งให้เราทำพระเจ้าได้ทำส่วนของพระองค์แล้วฉะนั้นจงพูดภาษาแปลก พูดตลอดเวลาจงทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วออกไปประกาศข่าวประเสริฐพร้อมกับทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์เช่นเดียวกันกับคริสเตียนยุคแรกที่ถูกเรียกว่าเป็นผู้พลิกโลก ถูกเรียกว่าเป็นคริสเตียนเพราะประสบการณ์อันนี้เราก็สามารถพลิกประเทศไทยนำประเทศไทยมาถึงพระเจ้าด้วยประสบการณ์อันเดียวก็คือการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณพี่น้องที่รักครับ ไปดูที่มุมซ้ายเห็นป่ะ มุมซ้ายเนี่ยโอเคมุมซ้ายล่างเนี่ยที่เขียนว่า Love Thailand 111 พี่น้องเห็นยัง อันเนี้ย แปลตามตัวก็คือรักประเทศไทย111โอเคก็คือภายในปี2028เนี่ยคำว่ารักเนี่ยมัน เหมือนเลข4นะภายใน4ปีเนี่ยปี2028เราตั้งใจว่าถามว่า2028สำคัญไงครบรอบ200ปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาในประเทศไทยเราตั้งใจจะมีตัวเลข1 3ตัวก็คือ1แรกมีผู้เชื่อ1ล้านตอนนี้เรามีผู้เชื่อที่เป็นคริสเตียนประมาณ 5-6 แสนให้เราทวีคูณ1ที่2มีศิษยาภิบาลผู้รับใช้จะดูแลเขา 10,000 คน1ที่3มีคริสตจักร 10,000 แห่งพูดง่ายๆคือ1คริสตจักร โอเคศิษยาภิบาล1คนดูแล1คริสตจักรสมาชิกประมาณ100รวมกันเป็น1ล้านคน อันนี้เป็นคณิตศาสตร์ง่ายๆนะจริงๆเป็นไปได้อยู่แล้ว โอเคโดยเฉพาะถ้าพี่น้องกลับใจใหม่ แล้วเริ่มต้นให้ 2024 กิจการบทที่20ข้อ24เนี่ยเป็นปรัชญาชีวิตนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคือ มีชีวิตอยู่ เพื่อเป็นพยานเพื่อข่าวประเสริฐ โอเคแล้วก็เป็นด้วยเนื้อหาที่ถูกต้องคือพระคุณของพระเจ้า สำเร็จแล้วที่พระเยซูคริสต์มนุษย์ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่มารับเอาโดยความเชื่อรับพระคุณโดยความเชื่อแล้วก็ทำด้วยวิธีที่ถูกต้องคือ ไม่ใช่แค่พูดแต่มีการกระทำโดยหมายสำคัญและการอัศจรรย์แล้วนี่แหละเป็นสิ่งที่เราต้องเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเพราะการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณจะทำให้คุณผลิตหมายสำคัญและการอัศจรรย์จะทำให้คุณทำงานร่วมกันกับพระเจ้าเหมือนกับที่เปาโลบอกอะ พระเยซูทำผ่านเขาพี่น้องเห็นปะเช่นเดียวกันพระเยซูกำลังต้องการทำผ่านเราแต่หน้าที่ของเราคือทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณแล้วออกไปประกาศข่าวประเสริฐแจกใบปลิวให้ทำทุกวันนะครับวันไหนไม่ได้ทำก็มาเอาคลิปเอาลิงก์หน้าเฟซหน้าวองผมไปแปะแปะแล้วก็อธิษฐานไปแปะตามกลุ่มแปะตามเพื่อนฝูงพี่น้องและอธิษฐานเจอคนป่วยอธิษฐานรักษาโรคเจอคนผีเข้าขับให้ออกแล้วพูดเรื่องราวของพระเจ้ากับเขาโดยวิธีนี้เราจะพลิกประเทศไทยมาถึงพระเจ้า โอเคนี่เป็นรูปแบบของพระคัมภีร์เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ประกาศข่าวประเสริฐพร้อมกับทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์และพระเยซูกำลังใช้เราเพื่อจะนำประเทศไทยมาถึงพระเจ้าให้ผมได้ยินเราพูดว่าอีกเรื่องหนึ่งคือพี่น้องเห็นแฮชแท็ก1ล้านความดีไหมนอกเหนือจากการตั้งใจประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยให้เราทำดี ทำอะไรก็ได้โอเค โดยเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับอาชีพการงานขายของลดได้แจกแถม ถ่ายภาพอัพขึ้น Facebook Instagram ใส่แฮชแท็ก1ล้านความดี ให้เราทำอย่างเงี้ยเพื่อในที่สุดแล้ว เราจะมีไวรัล ก็คือคนจะเห็นสิ่งที่ดีเราทำรู้สึกตื่นเต้นแล้วเราก็พูดเรื่องราวของพระเจ้าให้เขาฟังครับพี่น้องที่รักเป้าหมายเนี่ยจริงๆต้องเสร็จภายใน เดือนนี้นะให้เราลุกขึ้นแล้วช่วยกันทำคริสเตียน 5-6 แสนคนลุกขึ้น ทำคนละครั้งสองครั้ง ทำดีเหมือนที่คุณทำแหละแต่ทำมากกว่านั้นคือถ่ายภาพอัพขึ้น Facebook Instagram ใส่แฮชแท็กคำว่า1ล้านความดีเอาล่ะพี่น้องที่รักครับให้เรามาทำสิ่งที่สำคัญ เรื่องหนึ่งพระเยซูบอกว่าให้ทำสิ่งนี้เป็นที่ระลึกถึงเรา อย่างอื่นเนี่ยคุณคิดเองแต่อย่างนี้พระเยซูบอกพระเยซูร้องขอพระเยซูเป็นคนบอก คงไม่อยากให้เราคิดถึงพระองค์แค่เดือนละครั้งพระองค์ต้องการให้เราคิดถึงพระองค์สม่ำเสมอเรื่อยๆอย่างน้อยวันละครั้งรับมหาสนิทซึ่งแปลว่าสนิทมากเราเป็นวิญญาณเดียวกันกับพระเยซูคริสต์พระกายของพระเยซูแตกหัก เพื่อให้เราหายดีเนี่ยโดยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซูท่านทั้งหลายได้รับการรักษาหายให้เรารับยาของเราในนามพระเยซูคริสต์ พี่น้องที่รักเอามือวางไว้ในจุดที่คุณเจ็บไข้ไม่สบายในนามพระเยซูคริสต์จงหาย จงเป็นปกติเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูคริสต์ โดยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซู จงหายและจงเป็นปกติ ทุกส่วน ทั้งหมด ไม่ว่าอะไรจะเป็นต้องเกิดขึ้นรวมทั้งการเปลี่ยนอวัยวะ หายและเป็นปกติไม่ว่าต้นเหตุจะมาจากอะไร มาจากวิญญาณชั่วมาจากโรคภัยไข้เจ็บกรรมพันธุ์หรือวัคซีน หรืออุบัติเหตุ หรือแม้กระทั่งการกินยาฆ่าตัวตายและมีผลบางอย่างเราสั่งสลายสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดในนามพระเยซูคริสต์ จงหายและเป็นปกติทุกประการในนามพระเยซู พี่น้องที่รักคุณหายแล้วครับ พระคัมภีร์บอกว่าโดยคำอธิษฐานด้วยความเชื่อซึ่งไม่ได้หมายถึงการวิงวอนพระเจ้าแต่ว่าเป็นตัวแทนของพระเจ้าสั่งโรคภัยไข้เจ็บให้ออกไป พระคัมภีร์บอกว่าโดยคำอธิษฐานด้วยความเชื่อผู้ป่วยจะรอดชีวิต องค์พระผู้เป็นเจ้าจะให้เขาลุกขึ้นซึ่งหมายถึงว่าต่อให้ล้มหมอนนอนเสื่อ โอเคไม่ไหวถึงขนาดต้องไปเชิญผู้ปกครองมาอธิษฐานเขาจะหายโรคและเป็นปกติเพราะการรักษาโรคเป็นน้ำพระทัยพระเยซูได้จ่ายราคาเพื่อสิ่งเหล่านี้ไปแล้วเอาล่ะพี่น้องรักพระโลหิตพูดสิ่งดีเพื่อเรา พระโลหิตพูดอะไรพระโลหิตพูดถึงการที่เราทั้งหลายได้รับการยกโทษบาปทุกอย่างทุกชนิด พระโลหิตพูดถึงการที่พระองค์ได้เอาความอับอายของเราออกไปใส่สง่าราศี เราครอบครองอย่างมีชัยชนะพระโลหิตพูดถึงการที่ โรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดถูกเอาออกไปพระโลหิตพูดถึงการที่ มารซาตานพ่ายแพ้ มันอาจจะเราอาจจะอยู่ใต้อุ้งตืออุ้งมือมันแต่ปัจจุบันมันอยู่ใต้อุ้งตีนเรา ในนามพระเยซูคริสต์ก็คือปัจจุบันเราชนะแล้วโดยพระเยซูคริสต์ฉะนั้นผมป่าวประกาศถึงชัยชนะและการครอบครองของพระเจ้าร่วมกัน ในนามพระเยซูคริสต์พี่น้องที่รักกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โอเคทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน ได้รับพระพรกดไลค์กดแชร์ต่อไปทุกวันเข้ามาฟังกดติดตามผมให้หัวใจสักดวงหนึ่งผมป่าวประกาศว่าสิ่งดีทั้งหมดที่พระเยซูได้กระทำซึ่งเป็นพระพรในฝ่ายวิญญาณ ไหลออกมาจากวิญญาณของคุณ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการทุกสิ่งทุกคนที่คุณต้องการนั้นพระเยซูได้ทรงกระทำสำเร็จไปแล้วรับเอาพระคุณของพระองค์และเห็นการยกขึ้นเห็นการก้าวไปข้างหน้าในนามพระเยซูคริสต์เอาล่ะให้ทุกคนพูดพร้อมกันว่า <laughs> ชีวิตของฉันขึ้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 นพูดชาโลมพระเจ้าพรครับ